ขยี้ตาแตกแฟชั่นใหม่ดาวิกาเฉิดฉายในคมชัดลึกอวอร์ดแหวกเว้าลึกถึงสะดือ ประสบความสำเร็จอีกขั้นสำหรับนางเอกซุปตาใหม่ดาวิกา ที่ล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา สาวใหม่ก็ได้คว้ารางวัลสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากละครวันทองช่องวัน สามสิบเอ็ด ขอบคุณทุกคนรางวัลนี้มีความหมายกับใหม่มาก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้โอกาสใหม่ และเหล่าทีมงานและนักแสดงในเรื่องทุกคน ขอบคุณแฟนคลับทุกคนและขอบคุณแม่วันทอง ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงลุกขึ้นสู้ เรียกร้องสิทธิของตัวเองจนถึงทุกวันนี้ และอีกสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นและเป็นไฮไลท์สะดุดตา คือแฟชั่นเสื้อผ้าหน้าผมในงานนี้ สาวใหม่มาในลุคสวยหรูอลังการ แต่ไว้ด้วยความแซ่บขยี้ใจแหวกอกลึกถึงสะดือ เผยให้เห็นบาร์ลูกไม้กรุบๆสมกับที่เขาบอกว่าคนสวยใส่อะไรก็สวยจริงๆค่ะ